สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube สอดรู้สอดเห็น News ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้ป้าก็ได้ออกมาพูดแล้วว่าไม่ได้เชิญตาชอมางานที่บ้าน อยากให้อยู่กับลุงกับลูกหลาน อยากให้อยู่กับแม่ ไม่อยากให้มีปัญหากัน ทีนี้น่ะ แป้งพอเห็นว่าป้าออกมาอัดคลิป บอกตาว่าเป็นจังไดเจ้า จะสัมภาษณ์อะไรก็สัมภาษณ์เลย ตาบอกว่าไม่มีอะไรปิดบัง แป้งจ่อโทรศัพท์ให้ตา บอกว่าเขาจัดงานครบรอบหนึ่งปีบริษัทของป้า เขาน่ะได้เชิญตาไหม ตาบอกเขาก็ไม่ได้เชิญ และเขาไม่ได้โทรมาเลยเหรอ เขาก็ไม่ได้โทรมา ตามีความรู้สึกอย่างไร ตาก็ไม่มีความรู้สึกอะไร ตาเลือกฝั่งแล้ว ตาอยู่ฝั่งนี้แล้ว ไม่ได้นะ ตาน่ะจะมาเลือกฝั่งไม่ได้ มันเป็นสองฝั่งไม่ใช่หรือ มันสามฝั่งต่างหากน่ะ ฝั่งหนึ่งของป้า อีกฝั่งของตายาย อีกฝั่งของผู้สูญเสีย ความคิดจะให้ตากลับมาอีก หรือเขาไม่เอาแล้ว ตาก็เลิกฝั่งยายนี่แหละ ป้าก็ไม่มีเวลาดูแล ตาก็ไม่อยากไปหรอก ถ้าไปแล้ว กลัวทัวร์จะลง ตาเลยไม่ไป เขาไม่เชิญไปงานเลยหรือ แต่ตาน่ะส่งไลน์กลุ่มไปอยู่นะ ส่งไปไลน์ส่วนตัวด้วย แต่ป้าบอกไม่เห็น พูดง่ายๆก็คืออยากให้ เอฟ ซี ไปถล่มลุงกับป้า ที่ไหนได้ เอฟ ซี หันมาถล่มตาชอกับแป้ง แล้วตาน่ะทำไมไม่ไปเลย กลัวทัวร์ลุงกับป้า ถ้าป้าโทรมาหาตา ไม่กลัวทัวร์ลงจะไปเลย เขาไม่เชิญ เพราะว่าถ้าเชิญไปก็ผิดใจกันกับลูกชายเทวดาเลย ไม่อยากไปขัดใจ เลยไม่โทรไปไม่ไลน์ไป อยากให้อยู่กับยายแบบเต็มที่จะได้ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัวอีก อยู่โดดเดี่ยวมานานแล้ว อยู่มาสี่คน ลุงป้า ลูกสองคน อยู่จนชินแล้ว จะเอาอะไรกับป้าแตนอีก ตาน้อยใจไหม ตาไม่น้อยใจนะ แป้งมาบอกอีกทีว่า ตาต้องน้อยใจสิ บักปอบ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ป้าแตนได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้หลังจากที่ป้ากลับมาจากกกอก มีเรื่องให้พูด อันดับแรกเรื่องทำบุญที่บ้าน ไม่มีตาหรือพ่อมางานทำบุญ เรื่องสอนแอดมินขับรถก็เป็นปัญหา เรื่องห้องน้ำก็เป็นปัญหา เรื่องแรกเรื่องครอบครัวที่ทำงาน บุญเมื่อวาน ทำบุญบ้านทำเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ได้เชิญใครอะไรมากมายใครว่างก็มาก็เป็นปัญหา เอฟ ซี ไลน์มาบอกว่าตาชาญน้อยใจไม่เชิญมางานเอาง่ายๆเลยป้าเป็นคนพูดแบบไม่คิดอะไรมากมายอาจไม่ถูกใจใครบางคนที่ป้าไม่ได้เชิญ ด้วยความรู้สึกพ่อกลับไปทางบ้านแล้วทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าปัญหามันมีอยู่แล้วในเมื่อพ่อได้กลับไปอยู่ที่บ้านกับแม่แล้วแค่นั้นป้าก็พอใจแล้วก็ให้พ่อกับแม่รักกันอยู่ด้วยกัน ถ้ามาบ้านป้าน่ะแล้วมาทะเลาะกันก็ ไม่เป็นไร มีช่วงหนึ่งเกิดปัญหาขึ้น พ่อน่ะก็ได้มาพักใจที่บ้านป้าเสร็จแล้วก็ดีขึ้นก็กลับไปหาแม่เมื่อวานนี้ขากลับมาน่ะยังเห็น แม่ซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของพ่อ มาที่ไร่นาอยู่เป็นภาพเดิมๆที่ป้าคุ้นเคยป้าก็รู้สึกดีแล้ว แล้วก็รู้ว่าพ่อน่ะก็รักลูกทุกคนเป็นห่วงลูกทุกคน แต่ด้วยโลกโซเชียลแต่ละอย่าง เลยดูยาก ป้าก็เลยตัดปัญหา พ่อก็ไปอยู่กับแม่กับน้องๆไปเลยนะ เรื่องต่างๆมากมายป้าก็เผชิญมาเยอะ ให้ไปอยู่กับครอบครัวดีแล้วป้าก็จะสู้ตรงนี้ก่อน จนถึงที่สุดแล้วค่อยว่ากันเข้าใจทั้งหมดแหละ พ่อแม่ป้าไม่เคยโกรธไม่เคยว่าขอให้เขารักกันก็พอแล้วความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube โจปกรณ์ได้พูดไว้ดังนี้ครับ คนที่น่าสงสัยที่ไม่ใช่ลุงที่ดาวอังคาร คนที่หนึ่งก็คือบุคคลที่น่าจะพลาดแล้วทำให้น้องเสียก็คือโมเดสที่ดาวอังคาร ไม่ได้ทำแบบฆ่าแต่น่าจะประมาณเลินเล่อและทำให้น้องเสีย คนที่ผมสงสัยบุคคลที่สองคือผู้สูญเสียที่ดาวอังคาร มองว่า รับรู้เต็มๆร่วมมือเพราะต้องช่วยสามีคนที่สามคือ หนุ่มบ้านมะกอกซึ่งเป็นน้องของโมเดส ก่อนวันน้องหายมาที่บ้านของพี่ชายแล้วมีปากเสียงกันในเรื่องของผลประโยชน์ ติดกันอยู่หรือเปล่าที่เกี่ยวกับลูกอม คนที่สี่สร้างเรื่องเก่งมาก หนุ่มนอนนา ทุกสิ่งทุกอย่างจำได้ไหมตอนไลฟ์สด ว่าน้องน่าจะอยู่ห่างจากตรงนี้กี่เมตรกี่เมตร มันรู้ได้ยังไงทุกอย่างไม่มีในสำนวน ห้า กลุ่มสีเทา ที่มีอิทธิพลเกี่ยวกับเรื่องของลูกอมหรือไม่ แล้วจำเป็นต้องมาช่วยเพื่อ ไม่ให้สาวถึงขบวนการ ใช้อิทธิพลใช้เงินมาจัดฉากบงการ หก สีกากีที่อาจจะมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับกลุ่มสีเทา บุคคลที่เราสมมุติขึ้นที่ดาวอังคาร ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดูได้พูดไว้ดังนี้ครับ ตัวตาชาญอยู่ในกลุ่มชัยพลป้าแตนก็จริง อยู่ในนั้น คนที่ไม่ชอบก็มีเยอะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปกติถ้าคนชอบ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องช่อง เมเดย์ ช่องต่างๆ วิววันละ สองแสน ถึง สามแสน จึงไม่เชื่อเท่าไหร่ว่าคนจะโกรธตาชาญมาก จนทำโปรนี้ไม่สำเร็จ โปรซื้อบ้านให้ตาชาญ สุดท้ายก็คือเขาซื้อบ้านได้ คำพูดที่ส่งเสริมให้คนเกลียดมีอะไร มาหน้าขาว เขาบอกว่าพอเอาพ่อมาหากินแล้วก็ถีบหัวส่ง หากินอะไร หากินซื้อบ้าน ซื้อแล้วเอาไปไว้ที่จำปาดง เขาบอกว่านั่นน่ะซื้อเอาเองไม่ได้ให้ตาชาญ เขาบอกแล้วว่าซื้อให้พ่อ ในส่วนตัวที่ผมมองครอบครัวนี้มานานนะ ผมไม่ได้ตะขิดตะขวางใจเท่าไหร่ เช่น การที่ลูกสาวเอาที่ดินมาให้ดู มีที่ดินของตัวเองแล้ว ตาชาญยิ้มอย่างมีความสุข ลูกสาวก็ยิ้ม สิ่งเหล่านี้แสดงออกยากนะ นี่แหละถึงบอกว่าการที่พยายามใส่ร้ายว่าเขาเอาพ่อมาหากิน เขาก็พูดได้เพราะว่าเขาน่ะเป็นมาร ดูแล้วในวงการ YouTube คนไม่ชอบมาหน้าขาว คนติดตามเขาไม่ขึ้นมาสองเดือนแล้ว ที่บอกว่าตาชาญถูกไล่ออกจากบ้าน ผมไม่เชื่อ ถูกเติมแต่งด้วยลูกชายแกน่ะ แย่งความรักจาก เอฟ ซี ที่มีต่อชัยพล ให้โกรธเกลียดตาชาญเยอะมากขึ้น ไม่รู้ว่าต่อไปพ่อจะทำมาหากินยังไง เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ อย่าคิดมากการใส่ความ ถูกลูกหากินถีบส่งก็ไม่ควรพูด ผมคิดว่าป้าแตนน่ะไม่ใช่คนเนรคุณ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดูได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะเอาความในใจของตาชาญมาวิเคราะห์ นี่คือความในใจของตาชาญจริงหรือ บทเรื่องนี้เขาก็เล่าให้ฟังมาหน้าขาว ว่ามาว่าตาชาญนี่แกมีปัญหา แกไปไลฟ์สดที่บ้านพ่อพระเอกนางเอก บังเอิญว่าหลานทะเลาะกัน แกไม่ได้ปิดไลฟ์สด แกก็พยายามไปว่าเด็กว่าทะเลาะทำไม เสียงมันเข้าไป ถือว่าเป็นต้นเหตุแห่งการที่ป้าแตนบอกว่าอย่าไลฟ์สดในบ้าน เพราะว่าบางครั้งไลฟ์สดน่ะมันตัดออกไม่ได้ สิ่งไม่เหมาะสมอาจจะออกไป แกชอบไลฟ์สด แกก็ต้องไปหาที่เงียบๆไลฟ์สด กระท่อมนั้นกระท่อมนี้ แต่มาหน้าขาวบอกว่าพี่สาวไล่ให้ไปอยู่กระท่อม สุดยอดจริงๆ ความในใจตาชาญโดนเติมแต่ง เขาน่าจะบอกแค่ว่าอย่าไลฟ์สดในบ้าน เพราะมีปัญหาในเรื่องนี้ แกก็ต้องหาที่ไลฟ์สด ไลฟ์ที่กระท่อม จนกระทั่งป้าแตนรู้สึกว่าพ่อตัวเองจะลำบากเกิน หาวิธีการซื้อบ้านน็อกดาวน์ให้ตาชาญ จะได้กว้างกว่ากระท่อมหน่อย ถ้าพูดตามมาหน้าขาว เขาบอกว่าป้าแตนน่ะมาดูบัญชีตาชาญเหลือเงินไม่มากเพราะตาชาญแกไปใช้หนี้ ถ้าถามผมว่าหมดจริงไหม คงไม่หมดนะ เป็นการหลอกลวงของมาหน้าขาวแบบตื้นๆเรื่องกระท่อม รู้สึกว่า จะก่อนทองตาไปซื้อทองสร้อยทองมอเตอร์ไซค์เกิดทีหลังการซื้อบ้านน็อกดาวน์ บัญชีนี้ต้องมีเงินมากกว่าจำนวนที่ซื้อ คำว่ามาดูบัญชีตาชาญเพื่อที่จะเอาเงินตาชาญไปซื้อ คงเป็นการใส่ร้าย เหตุผลเป็นอย่างนั้นตาชาญต้องมีเงินสิเพราะยังไม่ได้ซื้อทอง พูดอีกว่าคนเขาไม่นิยมซื้อป้าแตนเลยซื้อให้จากเงินบริษัท